สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ผมงงใจกับชัยพล มีทั้งภาพชัดเจน คลิปชัดเจน ทำไมไม่เปิดโปง เหมือนโจ้ถุงดำ ชัยพลจะได้พ้นผิด เรื่องจะได้กระจ่าง ตัวชัยพลเองจะได้พ้นมลทิน ชัยพลรู้จักมาดามลาเต้เป็นการส่วนตัวไม่ใช่เหรอครับ เท่าที่ผมฟังลาเต้พูด เขาชอบโทรหาชัยพลเป็นการส่วนตัวประจำ หรือชัยพลนัดแนะให้ลาเต้ออกมาใส่ร้ายญาติฝั่งเมีย ปล่อยให้ลาเต้ด่าทนาย โดยที่ตัวเองเงียบ ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าครับ ที่คุณคบหาสมาคมกับผู้หญิงคนนี้นางลาเต้ หรือคุณมีผลประโยชน์ร่วม ถ้ามีคลิปมีภาพชัดเจน คุณก็หลุดนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ คุณก็ต้องออกมาพูดอะไรบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้เขาด่าญาติฝั่งเมีย ใส่ร้ายญาติฝั่งเมียของคุณ คุณชัยพล คุณต้องการความช่วยเหลือจากทนาย หรือญาติฝั่งเมียคุณอยู่หรือเปล่าครับ ทั้งคุณชัยพลและป้าแต๋นต่างก็รู้จักมาดามลาเต้ดี ทำไมต้องปล่อยให้เรื่องมันยืดยาวถึงขนาดนี้ล่ะครับ หรือคุณสองผัวเมียเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ผมยังจำที่ลาเต้พูดนะครับ เขาบอกว่าเขาโทรหาลุง ถามลุงว่าให้ป้าแต๋นมาเคลียร์ใจไหม แล้วลาเต้เองอ้างชื่อของคุณ บอกว่าโทรหาคุณว่าไม่เคยบอกให้ป้าแต๋นมาเคลียร์ใจ ปล่อยให้ลาเต้แอบอ้างชื่อคุณว่าสนิทกับคุณ ปล่อยให้ลาเต้ด่าทนายของคุณลามไปถึงแม่ของทนาย มันเกินไปนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อ่ะ เห็นใครๆพูดถึงกันใหญ่ รู้ดีกันไปหมด ถึงวันที่ 23 บางเพจระบุเปรี้ยง อัยการยื่นพยานกว่า 60 ปาก ปาร์ตแบบนี้ถ้าจะสืบกันข้ามปี เราเป็นกลุ่ม FC ของทนายเจ้าของสำนวนอย่างเป็นทางการคงต้องพูดถึงสักหน่อย มัวแต่ไปพูดถึงกล่องดำ หลังสงกรานต์ปีหน้ากันอยู่ได้ กัก ลองนำเสนอกันหน่อยว่าพยานจำเลยควรเรียกใครบ้าง ดิฉันเสนอตัวเต็งปลาส้มเต็งสองก้านมะยม ซึ่งผู้โพสต์นะครับได้ แคปภาพนะครับเป็นโพสต์ของทนายอาคมคงสวัสดิ์นะครับโดยมีข้อความดังนี้ 23 พฤศจิกายนวันนัดตรวจพยานหลักฐานข่าวว่าจะมีชมรมดังนำหลักฐานจากตปท.มาแสดง เพื่อยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดนั้น คาดเดาได้เลยว่า แจกย่าลูกเพจตามฟอร์ม ส่วนฝ่ายลุงพล จะอ้างบุคคลใดเป็นพยานได้บ้างใครพอแนะนำได้บ้าง เท่าที่ผมรู้คือมีป้าแต๋นแน่ๆหนึ่งปาก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าลุงพลเป็นผู้ร้ายข้ามชาติหรือครับ ไปทิ้งหลักฐานไว้ต่างประเทศด้วยถัดมานะครับบอกว่า เริ่มเป็นห่วงป่าส้มแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า กล่องดำ คงเลื่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะป้า ถามก็ไม่ได้ด้วยนะเจอบล็อกทันทีถัดมานะครับบอกว่าป้าคนกลุ่มนี้อยู่กัน เป็นแก๊ง สมรู้ร่วมคิดสร้างปัญหาให้สังคม รับ บริจาคสมัยนี้น่ะเรียกปล้นออนไลน์วงเล็บสมัยก่อนโจร จะร่วมตัว เป็นชุมแต่ทันทีออกมาปล้นชาวบ้าน ซ่องสุมโจรถัดมานะครับบอกว่า หลักฐานไปอยู่ที่ตปท.เลยนี่ ถัดมานะครับบอกว่าไอซอพร้อมคลิป ว่าแต่ซอหายป่วยหรือกำลังจะตายนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาแล้วไงไอซอขอเคลียร์เพราะน้าแต่แจ้งความตามหากลัวจะโดนดี แถมยังเพิ่งรู้จากหน้ากากขาวว่า มาดามเปิดรับบริจาคอ้างตัวเองแต่ไอ้ซอไม่ได้สักสลึงงานนี้เลยต้องเปิดใจสักหน่อยตรูให้คลิปเห็นหน้าจะจะไปแล้วว้อยแต่ทำไมเงียบ ทำไมคนรับคลิปอมพนำ ไม่เอาไปช่วยชัยพล ตรูบ่ฮับฮูหันตัวเด้อ สู หาคนรับผิดชอบกันเองเตอะ ดิฉันว่างานนี้สนุก เหมือนไอ้ซอจะแหกมาดามเสียแล้วงานนี้เพราะคลิปนี้ดิฉัน จิกมาจากช่องหนึ่งใน YouTube ที่ไม่ถูกกันแล้วกับมาดาม ขอนั่ง บน เพลงตีชิงพยักยิ้ม ชมตะกวดกัดกันฮา คลิปนี้ไม่ใช่ของช่องยมทูตแต่ใช้คลิปต้นฉบับ แบบช่องยมทูตส่วนเสียง ไอ้ซอน่ะเอามาจาก ช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่เคยเป็นสาวกของนกแสกแต่ตอนนี้น่ะแตกคอกันแล้วเป็นการตัดต่อเอาเสียงมาใส่อีกคลิปย้อนเกร็ดเท่านั้น ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าหรือไม่อาจเป็นคนของมาดามจัดฉากขึ้นมา ว่าช่วยชัยพลได้ พอถึงเวลาล้มเหลว หนูบอกได้คำเดียวเลยคนที่ช่วยลุงได้ไม่ใช่พวกที่ฟาดหางแบบนี้ค่ะ คนที่ช่วยได้มีแต่ทนายแต่ไอ้พวกที่ฟาดและเพ้อเจ้อทุกวันนี้น่ะหาแดกกับ FC ลุงให้ได้ยอดไลค์ยอดวิวเท่านั้นไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลย ถัดมานะครับบอกว่า ส่งให้แล้ว ไม่เอาออกมาฮ่าฮ่าฮ่าเลียนแบบคดีโจ้ถุงดำเหรอ ถัดมานะครับบอกว่าซอ เป็นหวัดเหรอเสียงเปลี่ยนเลยนะ พอโดนแจ้งความน่ะรีบโยนขี้ใส่กันไปมาฮ่าฮ่างานนี้เชียร์นะแต่สู้ๆโว้ยถัดมานะครับบอกว่า ส่วนตัวคิดว่าเป็นทีมงานของพวกแก๊ง18มงกุฎ เองมากกว่าที่จะเอาเสียงคนนอก ถัดมานะครับบอกว่า ฟังจากเสียงจังหวะการพูด การออกรอเรือ ยังไงเสียงก็น่าจะเป็นเสียงของจุดๆๆแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะอีฉันไปฟังคนเล่าเรื่องสยองเสียงกระซิบจากนรก ฟังแล้วสะดุ้งแทนลุง ครอบครัวยืนดู น้องตุ๊กตา แบตหมด น้องส่งเสียงร้องอย่างน่าสงสาร ลุงลุงหนูแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเด็กร้องเรียกให้ลุงช่วยแต่ลุงปล่อยให้หลานค่อยๆหมดลมไปต่อหน้า โดยไม่ช่วยเหลือไม่นำส่งโรงพยาบาล มีคนสงสัยว่าทำไมเด็กเรียกหาลุงทำไมไม่เรียกให้พ่อแม่ช่วย คำตอบตามตรรกะ มีได้แบบเดียวคือพ่อแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเด็กเลยไม่ได้เรียกให้ช่วยและลุงยืนดูใกล้มากขนาดชั้นริงไซด์ เด็กเห็นหน้าลุงชัดเจนที่สุด เด็กเลยเรียกให้ลุงช่วยเขียนมาถึงตรงนี้ถ้าอีฉันเป็นลุงคนนั้นลุงคนเดียวในคดีนี้คงสะดุ้งแล้วล่ะ ชิคหายแล้วนี่มันช่วยให้ลุงติดคุกนี่หว่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มาสองต้องมา ถัดมานะครับบอกว่า ไอ้ตัวนี้ก่อนนั้นน่ะมันบอกรักลุงหนักหนาเงินซื้อมันได้ เมื่อก่อนน่ะมันว่าจะเขียนหนังสือสรรเสริญเมียหมอถัดมานะครับบอกว่า เล่ายังไงเลี้ยวมาจอดหน้าบ้านลุงลุงจะรู้ไหมหนอว่าคนรักลุงพาเรื่องมาฝากลุงแล้วถัดมานะครับบอกว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะเลิกเล่านิทานกันสักที ทำไมไม่หุบปากกันแล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของศาลถัดมานะครับบอกว่าป่านนี้ทั้งแก๊งก็ยังตะบี้ตะบันเข็นเรื่องเดือดร้อนเข้าตัวจำเลยช่วยกันแบบไหนไม่รู้ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนช่วยลุงนะแต่ช่วยให้จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแต่ก่อนเคยคิดสงสารลุงคนนั้นแต่ตอนนี้น่ะเริ่มหมั่นไส้เพราะลุงคนนั้นน่ะทำตัวลอยเหนือปัญหาถ้าลุงเข้าไปอยู่ในจุดๆๆก็ต้องทำใจถัดมานะครับบอกว่า เด็กพูดได้ไม่กี่คำเองยังพูดไม่เป็นภาษาเลยด้วยซ้ำมโนไม่เกรงใจเด็ก กันเลยนะแต่ละคนน่ะฮ่าฮ่าฮ่า